สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการประกอบบทเรียนบทที่ 8 นะครับสำหรับบทเรียนนี้เราจะมาทำการลอง debug ดู เพื่อที่จะเข้าใจการทำงานของฟังก์ชัน input ตรงนี้ครับ ว่ามันทำงานอย่างไร ไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็อยู่เป็นไฟล์ชื่อ input_example.py นะครับ โค้ดก็มีแค่ 2 บรรทัดเอง ฝั่งซ้ายมือก็คือตัวแปรชื่อว่า number เท่ากับ input ฟังก์ชัน input นี้จะทำงานนะครับ เราจะมาดูว่าฟังก์ชันนี้ input มันทำงานอย่างไร แล้วตัวแปร number มันชี้ไปที่ค่าอะไรนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะใช้การ debug โปรแกรมดูดีกว่านะครับ ผมก็จะคลิก breakpoint ไว้บรรทัดที่ 2 เลย เรามาลอง run start debugging หรือคีย์ลัดก็คือ F5 นะครับ ลอง debug ดู จริงๆแล้วเส้นทางการทำงานของโปรแกรมต้องมาค้างบรรทัดที่ 2 นะครับ แต่เนื่องจากฝั่งขวามือเท่ากับเป็น input นะครับ เป็นฟังก์ชัน input ฟังก์ชันตัวนี้มันจะทำงานครึ่งกลางๆ คือทำงานยังไม่เสร็จดี แล้วมันก็หยุดค้างรอบรรทัดที่ 1 ไว้ครับ โดยที่ยังเส้นทางการทำงานยังไม่มาถึงบรรทัดที่ 2 นะครับ มันหยุดค้างบรรทัดที่ 1 อยู่เลย เพื่อที่จะโชว์ข้อความคำว่าพิมพ์ตัวเลขเข้ามาสิ พิมพ์ตัวเลขเข้ามาสิตามนี้นี่เขียนนะครับ มันเป็นตัว prompt เนาะ prompt ก็คือเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้ เราสามารถสร้างขึ้นมาเองเป็นข้อความอะไรก็ได้ เพื่อรอให้เราป้อนข้อความเข้ามาทางหน้าจอ terminal อีกทีหนึ่งนี่คือ cursor ใช่ไหมล่ะครับ เราก็จะพิมพ์ข้อความเข้ามา แต่ในตัวอย่างนี้เขาบอกให้พิมพ์ตัวเลขก็พิมพ์ตัวเลขครับนะครับ จริงๆจะพิมพ์เป็นตัวอักษรอะไรก็ได้เข้ามา แต่ในตัวอย่างเป็นพิมพ์เลข 10 พอเรากด enter ปุ๊บเนี่ยบรรทัดที่ 1 ก็จะเพิ่งทำงานเสร็จ เดี๋ยวลองดู กด enter แล้วเป็นไงต่อ พิมพ์ข้อความหน้า terminal เสร็จแล้วกด enter ปั้งเนี่ยเส้นทางการทำงานที่เปรียบมันสายน้ำเนาะเนี่ยมันก็จะผ่านจากบรรทัดที่ 1 แล้วมาหยุดค้างรอบรรทัดที่ 2 เพราะเราใส่ breakpoint ไว้ แล้วข้อควรระวังที่ตามหนังสือที่เคยอธิบายไว้ครับ เราพิมพ์ได้ 10 ก็จริงนะครับ แต่ใน Python เขาจะเห็นว่า number ครับเป็น string 10 ไม่ใช่เป็นจำนวนเต็ม 10 แต่เป็น string 10 เนาะเห็นไหมครับโชว์ขึ้นมา 10 เลย ใต้ช่อง local นะเมื่อกี้นั้นมันหดไปแล้วคลี่ขยายออกมานะจะเห็นว่าตัวแปร number เนี่ยมันจะเก็บค่าไม่ใช่เป็นตัวเลขแต่เป็น string 10 เพราะว่ามีเครื่องหมายคำพูดเดียวนะครับ ครอบเปิดและปิดไว้ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ฟังก์ชัน input จะรับข้อความเข้ามาจากหน้าจอ terminal ต่อให้เราจะพิมพ์เป็นตัวเลขก็ตามมันก็ได้เป็น string เสมอ บรรทัดที่2 print นะครับ ถ้าสังเกตบรรทัดที่2เนี่ยมันมีวงเล็บซ้อนวงเล็บ ตามที่ผมเขียนในหนังสือครับ ถ้าเห็นวงเล็บข้างในก็ให้ดูวงเล็บข้างในสุดก่อน ตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชัน type ข้างในเนาะ ค่าข้างในมันจะเป็นตัวแปร number ที่เก็บค่า string 10 เข้ามา นี่พอตรงนี้ครับ expression ตรงเนี้ยมันจะประมวลผลก่อน แล้วเราอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเวลาเรา monitor ดูในโหมด debug ว่ามันได้ค่าอะไรออกมา เราสามารถที่จะมาไฮไลท์ตรง type number ได้เลย แล้วคลิกแล้วก็ add to watch นี่ครับ add เพื่อไปดู สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ฝั่งซ้ายมือไอ้ตรงช่อง watch เนี่ยครับ ไอ้ type วงเล็บ number เนี่ยครับ เป็นการเรียกฟังก์ชัน type เนาะ แล้วก็ส่งค่าของตัวแปร number เข้าไปให้ฟังก์ชัน type ตรงนี้ใช่ไหมครับ คือส่ง string 10 เข้าไป แล้วมันก็ตอบกลับว่า อ๋อ string 10 เนี่ย มันเป็น string str ย่อมาจาก string เพราะนั้นพอเรากด continue ให้มันเล่นจนจบนะครับ นี่เห็นไหมครับ ประโยคบรรทัดที่ 2 ก็จะพิมพ์คำข้อความนี้เลยเนี่ยค่า string ออกมา บอกว่ามันเป็น str เป็น string เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าเราจะเอาตัวเลขนะไปใช้งานต่อ เช่นแบบเราจะเอาตัวแปร number ไปคำนวณค่าบางอย่าง เช่นคำนวณค่าหาพื้นที่อะไรสักอย่าง number คูณ 10 อันนี้เป็นรูปแบบคำสั่งมั่วๆพิมพ์ขึ้นมาอธิบายเฉยๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าจะเอา number ไปใช้งานต่ออนาคตข้างหน้า เราก็ต้องแปลงค่าที่ input เข้ามานะครับ ให้มันเป็นตัวเลขก่อน วิธีง่ายที่สุดนะครับ ที่ทำให้โค้ดมันกระชับสั้น ก็คือเราเอาฟังก์ชันอย่างเช่น integer มาครอบฟังก์ชัน input อีกที เพื่อแปลงจาก string ที่รับเข้ามาเป็น integer มันจะเขียนชื่อย่อว่า int หรือจะใช้ float ที่แปลว่าจุดลอยทศนิยมนะครับ เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งที่สามารถแปลง string เป็นจำนวนทศนิยมได้เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เมื่อเรา debug ดูนะครับอ้าวเรา run debug ใหม่นะเวลา run debug ใหม่แล้วก็มาคลิก run โดยตรงตรงนี้ได้ครับ ถ้าปุ่ม run and debug มันโผล่ขึ้นมาไม่ต้องไป run ที่ start debugging ให้เสียเวลา เราเห็นปุ่ม run and debug โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็คลิกได้เลยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็ยังค้างบรรทัดที่ 1 ยังไม่มาหยุดที่เบรกเพราะที่บรรทัดที่2นะครับ เราต้องพิมพ์ก่อน พิมพ์เลข10 ให้บรรทัดที่ 1 ได้จบๆไปก่อน พิมพ์ 10 ปึ้งเนี่ยพิมพ์เลข 10 ไป เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไปค้างรอบรรทัดที่ 2 แล้วเห็นไหมครับ float เนี่ยมันแปลง string ตรงเนี้ยเลข 10 ตรงเนี้ยครับ ให้ number เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น 10.0 แล้ว เป็นเลขทศนิยมนะรับเข้ามาเป็น string 10 แต่มันโดนแปลงร่างเป็น 10.0 สมมติเรากด continue ต่อ มันก็ทำให้ number ตรงนี้ครับ 10.0 สามารถที่ไปคูณ 10 ได้แล้ว เราสามารถเอาตัวเลขที่รับมาจากหน้าจอไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ถ้าเราอยากรู้ว่า number คูณ 10 เป็นไร เราก็แค่ add what เข้ามาเนาะ add what เข้ามาปุ๊บก็จะรู้แหละ เป็น 100.0 อันนี้มันง่ายๆอะเราใช้สายตาดูก็รู้แล้วว่า area มันเท่ากับอะไร แต่สมมติถ้าโปรแกรมมันซับซ้อนใช่ไหมครับ การ add what เข้ามาก็จะช่วยทำให้เราไล่โค้ดดู step แต่ละ step ได้ง่ายขึ้นดูว่า เอ๊ะนี่โค้ดนี้มันทำงานอย่างไร ประมวลผลเอาได้ค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ลบ คือไอ้ add เวลาเราอะไรก็ตามเรา add what เข้ามามันจะค้างไว้เหมือนการรันครั้งต่อไปมันก็ยังค้างเตออยู่ตรงนี้ครับ ยังค้างค้างอยู่ตรงนี้ตลอด ผมขอ remove all expression ลบทั้งหมดออกไปก่อนปุ๊บไปก่อนนะครับ แล้วคลิก run เนี่ยก็จะจบการทำงานของโปรแกรมไป คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย